จำหน่าย ID FIFA Online 3 ราคาถูกคุ้มราคา ID สะอาดปลอดภัย พร้อมส่งถึงมือท่านในทันใด สะดวกรวดเร็วทันใจ ต้องที่นี่เลย SK Shop กดไปที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากกำลังมองหาโค้ดปืน Point Blank สวยๆ ราคาถูก ต้อง SK Shop จำหน่ายโค้ดปืน อาวุธ พร้อมอุปกรณ์สวมใส่สุดเจ๋ง ที่นี่เลย SK Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ พบกับผม Kxync Channel และเกม FIFA Online 3 ในรายการ ฟีฟ่าเต็มข้อครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาทำกันอยู่ 2 อย่างนะ โปรแลกเชลนะครับ กับแพ็ค5 step นะ ลุ้นตำนานกันไปเลยนะครับผม มาก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณทางสปอนเซอร์นะครับที่สนับสนุนโปรแลกเชลและแพ็ค5 step ให้นะครับผม มาลุยกันเลยดีกว่าสำหรับโปรแลกเชลนะครับก็จะมีการ์ดให้เปิดอยู่ 2 ใบกับเงินอีก 10 ล้านนะครับBest EC Top 50 นะครับผมแล้วก็เป็นคัดนักเตะ 50 ชื่อบวก 3 นะครับผมซึ่งผมได้เปิดไปในอาทิตย์ที่แล้วนะ เจ๊งไม่เป็นท่าแต่ว่าเป็นของฟรีนะ <laughs> เงิน 10 ล้านนะครับ แล้วก็เลเวล 17 1 ชิ้นนะครับผม ส่วนแพ็ค5 step นี่นะครับผมรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ step แรกนะครับผม 15,000 cash นะ150 บาทประมาณนี้นะครับผมมี best 10 ค่าปีพิเศษ 2 ชิ้นนะ best 30 ค่าปีพิเศษ 2 ชิ้นนะครับ ส่วน step ที่ 2 นะครับเป็นกล่องสุ่มเงินนะ100 ล้าน 5 ชิ้น 500 ล้านใช่ไหม 300 ล้าน 100 ล้าน 50 ล้าน 30 ล้าน 20 15 แล้วก็ 12 ล้านนะครับผมมี 5 กล่องด้วยกันนะ มันให้มานะ 150 บาทเหมือนกันนะ หรือว่า 15,000 cash นะครับ step ที่ 3 50 ล้านนะครับผมก็จะได้อะไรวะ ปี 2016 นักเตะนะครับผม step ที่ 4 เป็น top 30 นะครับ รวมWorld Best World Legend ไว้ด้วยนะครับผม top price นะ top price 30 ส่วน step ที่ 5 ที่หลายๆ คนหวังกันนะครับ แพ็คนักเตะตำนานหรือ World Best นะครับ top 50 ราคาจากเดือนที่แล้วใช่ไหมหรือว่าเดือนนี้วะ <laughs> ผมก็ไม่ได้อ่านดีนะ ไปซื้อกันเลยดีกว่า ครับผมมาเริ่มจากกล่องเงินกันเลยดีกว่านะครับผม 5 กล่องนะเปิดรวดไปเลยนะครับผมดูซิว่าผมจะได้ 300 ล้าน 500 ล้านหรือเปล่านะครับ มาจัดไปเลยกล่องแรก ดูซิกล่องแรก 12 ล้านล่างสุดเลยนะเว้ย 12 ล้านแล้วก็ 12 ล้านอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่แล้วโอ้12 ล้านอีกแล้วเยี่ยมมากนะเปิดไปทีละกล่องกันเลย2กล่องโอ้ชิบหาย15 ล้านครับผมแล้วก็กล่องสุดท้ายนะผมไม่มี100 ล้านมาเลยครับผม20 ล้าน จากที่เปิดกล่องมานะครับ ได้ล่างสุดมา 3 ชิ้นเลยนะ <laughs> โคตรแย่นะครับผม มาครับ เราจะไปเริ่มจากแลกเชลกันก่อนดีกว่านะครับผม มา 2 ใบลุ้น World Best กับ World Legend นะครับผม เปิดไปแล้วมันไม่มีนะ <laughs> มาใบแรกนะครับผมของวันนี้นะ จัดเลย ฮึบ ฮึบ10 ล้านโจชัวกิมมิดนะครับผม โอ้โห เปิดเรียกน้ำย่อยว่างั้น ใบที่ 2เลยดีกว่านะ รู้สึกว่ามันแย่ <laughs> มา ฮึบ11 ล้านอันเดรสอิเนียสตานะครับ แม่ได้ 2 ใบนะ ใบต่อไปนะครับผมเป็น top EC ใช่ไหมtop EC ตามราคานักเตะ 50 ชื่อนะครับผมแลกเชลเหมือนกันนะ เปิดไปเลยดีกว่าครับ มันไม่ได้ตัวดีๆหรอกนะ ถ้าได้ top 10 มาก็ดีใจหน่อย <laughs> มา ลุยกันเลย ฮึบฮึบ88 ล้านครับผม เมซุตโอซิลนะครับ ครับผมต่อไปเป็นแพ็ค 5 step ของแท้นะครับ หลังจากที่เราแลกเชลไปได้มาประมาณ 100 ล้านนะเมื่อกี้นะ แลกเชลนะ มาลุยกันเลยครับผม top 30 นะ มันก็ไม่มีอะไรให้ดูอยู่แล้วนะ เพราะว่ามัน limited หมดแล้ว เปิดรวดไปเลยดีกว่านะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ 17 ล้านเอเดนฮาซา 2 ล้านเฟอร์รัตติครับผม มา top 10 มั่งนะครับ 2 ใบเหมือนกัน เปิดรวดเหมือนเดิมครับผม ผ่านๆไป 58 วิเอล่าเว้ยมาเว้ย โอ้70 ล้านเลโอเนล messi นะครับ อุ้ยถือว่าดีไหม <laughs> ถือว่าดีนะ EC top 50 นะครับผมบวก 2 ถึงบวก 5 นะ ตัวไหนก็ได้ขอให้มันมาบวก 5 ก็เป็นพอนะครับผม มา ลุยกันเลยดีกว่า ใบนี้ขอดนตรีแจ่มๆ มา สักตัวเหอะ เอาแสงม่วงเป็นพอนะครับผม แสงม่วงเป็นพอ มา มา ฮึบฮึบ โอ้ย44 ล้าน โอ้ย แลกเชลยังได้ดีกว่าอีกอ่ะ โอ้โห ใบต่อไปนะครับ top 30 นะครับ รวม World Best รวมตำนานนะ จัดกันไปเลยครับผม ขอให้ตัวดาวมาเวสลีย์ชไนเดอร์กูก็รับได้ <laughs> มา สักตัวหนึ่ง ฮึบฮึบ53 ล้าน โอ้โหเนม่าดาซินวานะครับผม มา ถึงเวลาไฮไลท์ของเราแล้วนะครับ top 50 นะเว้ย รวม World Best รวมตำนาน คือไม่ใช่สิ เฉพาะ World Best เฉพาะตำนานนะครับผม ขอให้มันมาสักตัวหนึ่งนะครับอุ้ยแพ็คนี้แพ็คเดียว1,800เลยนะเว้ย ขอสัก 1,500 ล้านขึ้น ผมเป็นพอใจแล้วนะครับตัวนี้นะพ็อกบาอย่างเงี้ยผมขาด CM นะทีมผม จัดกันเลยครับผมใบสุดท้ายนะ ก่อนที่คลิปนี้จะจบเดี๋ยวมีเซ็งกัน มา 1,500 ล้าน 1,500 ล้าน 1,500 ล้าน มา 500 ล้าน โอ้ บ๊อบบี้มัวนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันดีหรือเปล่านะ ใครว่าคุ้มมั่งก็ตามนี้ เดี๋ยวเราไปนับเงินกันเลยดีกว่า ครับผมจากที่เปิดมานะครับผมได้อยู่ประมาณ 1,839 ล้าน นี่คือรวมกับเงินที่ผมเปิด 5 กล่องไปแล้วนะครับผมก็คุ้มไหมก็พิจารณากันด้วยหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปว่าใครได้ตัวอะไรกันมั่งนะครับสำหรับแพ็คนี้นะผมคิดว่า 2,500 ได้ประมาณ 1,800 ล้านก็ถือว่าคุ้มแล้วนะมันคุ้มแล้วนะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าคุ้มจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันคุ้มแล้วสำหรับผมนะครับผมครับก็สำหรับท่านไหนที่ชอบใจถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผม Kxync Channel เกม FIFA Online 3 รายการ FIFA เต็มข้อต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ